ตีสองสิบห้าทีคืนนี้ครับ ผลพักปีศาจแดงจะไปเยือนสเปอร์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กรุงลอนดอนนะครับ สถานการณ์ลุ้น ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าพื้นที่ top four เนี่ย ก็มีความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่อาร์เซนอลวิลล่าและลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้เนี่ยสเปอร์ จากที่ห้าก็ร่วงมาอยู่ที่เจ็ดและเต็มไปด้วยสถานการณ์หลังพิงฝาเพราะสัปดาห์ที่แล้วสเปอร์แพ้นิวคาสเซิลมา หกหนึ่ง คริสเตียนเซลนี่ถูกปลดไปแล้วก็จะเป็นรันเมซันทำหน้าที่ขัดตาทัพจนถึงช่วงจบซีซั่นนี่คืออีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่สเปอร์ จำเป็นต้องฮึดในช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อรักษาโอกาสที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับเอริค เทนฮากทราบดีว่า บอลเวลาที่แพ้นักเตะทุกทีมต่างต้องการที่จะเรียกความมั่นใจคืนมาและนั่นทำให้เขาไม่ประมาทในการจัดทีมชุดนี้ซึ่งปัญหาหลักๆเลยเนี่ยก็คือบรูโน่ แฟร์นันด์กับ อาการเจ็บข้อเท้าจากเกมเอฟเอคัพที่เวมบลีย์ ถ้าลงไม่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นครั้งแรกของบรูโน่นะที่พลาดลงสนามเพราะอาการบาดเจ็บก็ได้เป็นมาเซลซาบิเซอร์ ได้ลงไปทำหน้าที่แทนนะครับโดยที่ตรงกลางยังมี กาเซมิโร่และคริสเตียน เอริกเซนที่กลับไปเยือนทีมเก่าอีกครั้งนะครับ ในแนวรุกเนี่ยน่าสนใจว่าอองโตนี่ มักซิยาว พร้อมจะเล่น ฟิตถึงไหมที่จะเป็นตัวจริงต่อเนื่องอีกนัดหนึ่ง ถ้าไม่ไหวก็จะต้องให้มาคัส แรชฟอร์ด นะครับ ขึ้นไปเป็นกองหน้าแล้วเอาเจดอนซันโชเป็นปีกซ้ายปีกขวาเป็นอันโตนี่นี่ก็เป็นทางเลือกที่มีอยู่ไม่ค่อยเยอะสำหรับเทนฮากสำหรับแนวรับแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยพ้นโทษแบนกลับมาแล้วพร้อมลงสนาม แต่ แฟนผีและตัวผมเองเนี่ยอยากจะเห็นลุคชอ เล่นเซนเตอร์คู่กับวิกตอร์เลนเลิฟ ต่อไปมากกว่า ฟูลแบ็กสองข้างก็ยังใช้ดาโล เป็นแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาเป็นอารอนวันบิสก้านายทวารเป็นดาวิดเดเคอาร์สตีบอกว่า ซีซั่นนี้แมนเต็ดมักจะทำได้ดี เวลาเล่นเกมพรีเมียร์ลีกช่วงกลางสัปดาห์ครับเจ็ดนัดที่ผ่านมา ชนะห้าเสมอสองไม่แพ้ใครเลย ก็ได้แต่หวังว่า จะยังดำเนินมาได้สวยสำหรับการเล่น midweek ในลีกของปีศาจแดงซึ่งชัยชนะนี้มันจะทำให้โอกาสลุ้น top four มันมีความมั่นคงมีความ เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเนี่ย ถ้าชนะได้เนี่ย มันก็ทำให้แฮร์รี่เคนเห็นว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยพร้อมจะเป็นอนาคตให้เขาแล้วก็ เป็นประตูสู่ trophy แชมป์ให้เขาได้ดีกว่าอยู่การ เล่นให้กับสเปอร์นะครับ